ลูกบวชมักถือไฟความบุญที่
นี่ไปกันแล้วไปกันแล้ว
แต่ว่านี่ลำบากยาก โลกเวียดบอก
ลง YouTube
อย่าไปโอ้ย อยากมักดูอยากแล้วอ่ะไงคนเห็นดวงตาบัวดิ้น โอ้ยอย่าเศร้าเศร้าเศร้าจ้ะ
<laughs> อ่าเห็นแต่ หลวงพ่อเราจะว่าแล้วหลวงพ่อ หลวงพ่อสมบูรณ์เลย มันน่าไปง่ายเลย อ่าอยู่ร่วมกันโดนๆเลยถือเลข มรแสนกิน
ไอ้ละ
เนื้องัว
ไม่อยาก
กินกุ้งทะเล วันนี้จะสามแสน
ไม่เห็นถือก็เชีย แต่ว่าถือ
ห้าร้อยสองแสนห้า
คือว่าถึงลอตเตอรี่ค่ะแต่ว่าบ่ถือจักเที่ย
ได้สี่ใบแล้ว
เออได้สี่ใบแล้ว
อ่า ไม่จะไปให้ผู้อื่นมาสั่นเราเราว่าเขาเอาใครเนาะ ให้ผู้ละล้านเลยยัง
อืม
ผู้ละล้านเลย
เนี่ย
ว่าสิฉันกาแฟละเด่น
เอาล้านเดียวละผู้ขา
ฉัน
หลวงพ่อสมบูรณ์เลย
เจ๊เจ๊บ่นี่
ปวดหัวกับ
เอา
เมื่อว่าง
ใจว่า
บ่ต้องเจ๊ไปยังเอาไปกิน
กลับมาอยู่ร่วมกันเด้อ
สันสวยยัง
อืมเอาไว้
กินลาบงัวขัวไก่
อืม นี่อะไรว่าอะไรดิ ครับยกขึ้นสูง ยกขึ้นสูงอย่าปิดเออพี่ พี่มันผู้รับมันก็บ่เก็บเอว
โอ้ <laughs> นึกว่ามัน
เขียนบัตรคือกันเฮ็ดหยัง
แม่นเหรอคนไม่เจ๊เดียววะ
เออเออมันผู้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 เข้าไปสิเข้าก็บ่เก็บเอวคือกันเพราะมันได้จังหวะนะอันนี้ที่ผู้เขียนก็เก็บเอวผู้รับก็เก็บเอว
โอ้โหแปลวสิ
ผู้เครียดผู้เครียดเขาก็เกรงใจเนาะ
ไปว่า
แล้วคนยกสูงแล้วว่าเขาควมเพิ่มเลย
บ่อยากยก
เห็น
คือเนี่ย
ดีแล้วพี่แล้วทุกขานถือใจทุกขาพี่มันมันบ่ได้ก้มนะ
เจ้าจะได้รวดรวดอันนี้
ผู้ผู้ใดก็ถือใจดิ
บ่ใหญ่บ่ร่องเครียดว่าเขาพระยกสูงหลายควมเบิ่มเลย
เนี่ย
โอ้ซาซายเลยนะ
สะเลยวะ
อืม
เครื่องปรุงอย่าขม
นี่ไง ขอเข้ามาถือกันเลาะ
เอา
เอาไปถวายเพิ่นเนี่ยของเฮาก็ได้ได้บุญไหม
ครบพันแล้วจะเห็นหน้าผู้
ไว้
แอดมิน
ใส่บาตรตัวตักบาตรตักบาตรตักบาตร
ยาแล้วบอกกันมา
ตักบาตร
เกิดบาทเด้อปู่
คนละคำละคำไปคนละคำมันไหลดอก
นี่เด้หาเคยว่างที่ข้างเห็นทุกคน
สาธุสาธุนั่นน่ะโอ้ยขอให้ จิตมีความสุขความเจริญไปใส่มาใส่ขาดเจ้าปลอดภัย
นี่รับพรน้ำพระบาดนี้แหละ
อย่าได้พบปัญหาอย่าได้พลาดนั่นพ่อกีฬาเฮือนดอกทุกชั่ว เอาแล้วเลยนี่เนาะบัดเนาะ
ครับฉันรถ
เน้นหน่อยตี
ให้พรตัวให้พรตัวพ่อ
มาดูเรื่องเลย
พร
ให้
มัน
เพิ่นเลย
ให้
มันหน่อยงมแต่โทรศัพท์อย่างเดียว
ให้คลายเหี่ยคลายแห้ง
รับพรเพิ่นกันนายมารับพรเพิ่นเพิ่นนาย
หยาดน้ำเจ้ากรรมนายเวรทุกอ๋ออ๋อ